โอ้ยไงครับ จิบไหม เรียบร้อยครับ ลงไปอย่างสวยงาม อากาศขึ้น
เรียบร้อยครับ ลงไปอย่างสวยงาม
นี่ครับ จุดยิงครับ ปลาค่อครับ ไซโล หลังจากที่บ่ได้ขึ้นห้างมาหลายเดือนครับ เพิ่งมีโอกาสได้มาเฮ็ดคลิปครับ บรรยากาศรอบๆเขื่อนสิรินธรครับ ตอนนี้น้ำลดลงแฮงครับ ปลาชะโดยังบ่ทันเข้าครับ บรรยากาศรอบห้างยิงปลาครับ โซลาร์เซลล์ครับ ตรงนี้ โซลาร์เซลล์ลอยน้ำเขื่อนสิรินธรครับ ห้างนี้เป็นห้างใหม่ครับ สูงประมาณ 13 เมตรครับ เฮ็ดขึ้นใหม่ครับ ไว้ต้อนรับปลาชะโด ฤดูกาลจะมาถึงนี่ครับ ฝากพี่น้อง FC ติดตามด้วยครับ เมื่อกี้ก็ยิงปลาช่อนไปนัดหนึ่งครับ เดี๋ยวไปเอาโตมาให้ชมครับ ไซส์สวยอยู่ครับ ปลาค่อครับ มาเบิ่งน้ำหนักกันครับ
เอาไว้ที่หยัง
1 กิโลพอดีครับ ปลาคอใส่สวยครับ ครับ ต้นข้อครับ นัดเดียว รู้เรื่องครับ ผลงานของ
เรื่องแม่งหยังล่ะ
SB หัวแดงครับ
แขวมันเหนียวไหว
SB หัวแดงครับ
กัดเนียงล่ะแขวมันเหนียวไหวกัดเนียง
CZ 457เทนนิงครับ
แขวมันเอาไว้กัดเนียง
โอเคครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ
แขวมันเอาไว้กัดเนียง
ขอบคุณครับ